เออปุ๊บปั๊บรับโชค
ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บรับโชค
อ่า
เข้าใจให้ดีก่อน ความอดทนอยู่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่า
บอกจะมาถึงวันนี้ได้
อ่า
กูไม่ได้เพิ่งทำเมื่อ3 วันที่แล้วนะ 20 ปี จะมีวันนี้
เออ
ไปดูวันแรกที่กูทำดิ
เออ
กูยังนั่งเอาเทียนลนถุงอยู่เลยเนี่ย กูยังต้องไปหาไอ้ใบกับพวกรังเกียจอยู่
สมัยก่อนใช้เทียนลน
เทียนลนอยู่เทียนทั้งทีจะเทียนแล้วนั่งลน
ไอตอนนั้นเหยียบเดียวยังไม่มีอ่ะ
ไม่
ไม่มีเอาเทียนลนอยู่
ไม่มีใช้ เทียนลน
นั่งช่างเอาเทียนลนลนลนเอาอย่างเงี้ย นั่งลนลนอยู่ก็จะมาถึงวันนี้
ครับ
ก็บอกอธิบายว่ามันมีที่มาที่ไป
ครับ
แต่ไอ้พี่เพศด้วยว่าปุ๊บปั๊บ
ก็คิดว่างาน
นี่
รับโชคมันไม่มี
วันหลังถ้ามีใครโทรมาหาหมอป๋องนะ
อ่ะ
ว่าจะเปิดเพทชอพนะอย่าบอกไปดูร้านมนูไปสมัครงานร้านมนูนก่อน
อ่ะ อ่า อ่า
เดี๋ยวพี่คุยแล้วนะ
สมัครงานสมัครงานเลยนะ
อ่ะน้องเขาบอกร้านจะปิด4 ทุ่มนะพี่
โอเคแล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้4 ทุ่มครึ่งแล้ว